เชี่ยมึง
เออลงไหนกันลงเถอะ
มึงจะเห็นมึงจะเห็นว่าลูกซองแม่งมีห้ากระบอกอะมาทำเหี้ยเยอะแยะสัตว์เฮ้ยอันนี้เอ็มจีกูยังมีไม่เยอะเท่านี้เลย
ลงก็ตาย
เออลงลงลงมาเดี๋ยวสิมี pod ไหนว่างบ้างอันนี้อันนี้ระดับไหนอะหกหรืออะไรอะ หกเหรอ โอ้ว้าวลุยนั่นสิครับทุกคนแม่งเยอะชิบหายเลยเฮ้ย
แล้วก็ชินในราคา
เอ่อเอาอะไรไปเล่นเดี๋ยววะแม่งสตาร์เต็มแม่งเยอะว่ะ
เอา
เฮียจิตใจนึกถึงแต่นาปลาไม่เฮียไม่ถึงนึกถึงอย่างอื่นเลย
ไม่คิดถึงเหมือนกันคิดถึงแต่นาปลา
หรือว่าจะเอา mortar ไปดีเฮียฆ่าเพื่อนตายทางอ้อมพิผายเลยปืนหาดีเนี่ย เฮียเอานี่ไปดีกว่าเออเดี๋ยววะ แอะคิดไม่ออกไอ้เฮียเอา Quasar laser cannon ไปแล้วเอาไปยิงพวกตัวใหญ่เฮีย
เอาเทสลาครับอยากเป็นนิโคลาเทสลา
เออแล้วก็เอาแล้วแล้วก็เอาวิ่งไปแล้ว นี่
เพราะมันไม่เหลืออะไรแล้วเงินละ
ไอ้เฮีย เอ้ยเวลมันก็ขึ้นเร็วดีกว่าไอ้เฮียยี่แปดยี่หก
ใช่
ไล่ๆกันเลย
มีใครจะบอก
ตึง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 
ไปเล่นเวลเจ็ดมาเวลตึงมากนะ
ไอ้ทางซ้ายกูเหมือนกูเห็นแมลงเลยว่ะไอ้เหี้ยไอ้สัส
คิดไปเอง
ทำไมลงมาเอ้ยมาแมลงบินแล้วมันนั่นแมลงบินเหลือแน่เหรอวะไอ้เหี้ย
อะไรยากอะไรวะ
กูกูมีเป้าหมายต้องทำลายต้นนั้นก่อนกูไม่รู้ว่ามันคือรังแมลงบินเหลืออะไรไอ้เหี้ย ไอ้ปืนนี้มันมีไฟฉายปะเอ้ยมีว่ะไอ้เหี้ยเจ๋งนี่
มีมี
เอ้ยมีแบบไซบี้กับ auto กับไซบี้อ่ะไอ้น่าสนนี่ปืนบ้าดิ ครับหนึ่งนะกูกำลังผลิตต้นไม้นั่นอยู่ ปิ้วไม่พังว่ะไอ้เหี้ยกูขอทำลายต้นนั้นก่อนแล้วกัน เหี้ยมันไม่พังง่ายๆว่ะกูว่าต้นไอ้ต้นแมลงบินแน่เลยเหี้ยเอาจริง เฮ้ยขอลองหน่อยปืนนี่มันเป็นไง เฮ้ยไอ้บอมมันไปกระเพาะเลยเดี๋ยวกูช่วยเพชรเอง ไอ้เพชรหลังไอ้เพชรหลังหลังหลังวิ่งวิ่งมาหากูวิ่งมาหากู
เห็นอยู่
มาเต็มเลยไอ้เหี้ย
Surprise, motherfucker.
ไอ้สัสแม่งบังขวากู โอ้ยเหี้ยกูชาร์จไม่ได้ว่ะมัน หันหัวมา อืมตายเรียบร้อย ไปไปเฮ้ย Charger อีกตัว คนนึงไม่หนีแน่สัตว์วิ่งเลยเพื่อนวิ่งไปวิ่ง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 ไปวิ่งไป เออจริงตามไว้ก่อน ไอสัตว์กูโดนเองไอ้เหี้ยอย่างคาเลยสัตว์ประชาธิปไตยลงมาแล้วว่าแต่ทำไมตรงนี้เป็นอะไรใช่ตรงนี้
พลังแมลงอ่า
ว้าย Charger อีกแล้ว เฮ้ยอะไรนั่นมันไอ้เหี้ยวะน่ะสัตว์แมลงโคตรเยอะเลยกูปิดรูให้แล้วเพื่อน สวยสวยกูสวยเลยเหี้ยโดนไม่ขูดหลัง
ตัดเลย
โอ้ยตายตายตายอ่าขอถอยก่อนแล้วกันนะไอ้บอมกูว่าไปดีกว่าไอ้เหี้ย
ได้
แม่งเยอะเกินไอ้เหี้ยไอ้กองไอ้เหี้ยนั่นอ่ะ เฮ้ยระวัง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 ระเบิดลงระเบิดลงตรงนั้นอะ เงียบ อืมสิบแปดตัวเหี้ยโคตรเยอะเฮ้ย Charger หลังมึงไอเพชรหลังมึง
ตายเพ
เอ้ยเอ้ย โอ้โอ้
ขาคอย
ไอบอมหลังมึง
โอ้ยกี่ตัววะเนี่ยโอ้ย
เอ้ยไอ้ Charger ขาแตกนี่หว่า อืมเอาดิเหี้ย เอาดิเอาดิตั้งโล่เหรอ แป๊บนึงกูเคลียร์ไอ้ฐานนี่แป๊บ หุ้ย มันกูหมอกอีกเยอะ
ใครตายใครวะนะ
ของกูของกู อืมกูจะฆ่าแมลงไม่ใช่หรอก โอเคเปิดเครื่องเลยกูไป
อ่า
Charger อีกแล้วเป็นเหี้ยเหรอวะฮะ นี่หยีสัตว์ยิงขาแม่งเลยตาย ฮู้ ข้างบน ปาเบิร์ไปแล้วนี่แน่ ดีสะพายปะเอ้าเหี้ยสะพายมันสองนาทีนี่หว่า
ใช่คอฟิลนู่นอยู่โอเค
เอ้ยระวังแรงข้างหลังข้างหลัง เราไปจ้าจะลงนาปาล์ม เหี้ยแม่งเรียกมาแรงพอดีลงนาปาล์มไปซะไอสัตว์ เฮ้ย Charger มา Charger มา Charger มาออกมาออกมาออกมาไอ้บอม
พอแล้วพอแล้ว
โอเคนาปาล์มลงพอดีเดี๋ยวกูจัดการ
กลาง
Charger ต่อ
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
ได้กี่แน่เหี้ยมันไม่ตายสัตว์ไม่งว้าไม่ ไอ้เหี้ยเอ้ยเอ้ยเหมือนกูเห็นป้ายโฆษณาชวนชื่อตรงนู้นอ่ะไอ้เหี้ย
ไปพอพอแล้วพอแล้ว
มันใช่ป่าวะ อ้าวมันคือป้ายชวนชื่อจริงด้วยวะไอ้เหี้ยอ้าว
เหี้ย
เหี้ยเอ้ย เหี้ยมันไม่ตายว่ะมาหนึ่ง ถึงกูเปิดไอ้นี่ให้ โอเค ไอ้เหี้ยมันจะมันจะล่อมึงอ่ะสวย เฮ้ยช่วยบอมพี่ลืมเลย โทษที
เออลืมสอง
ไอ้เหี้ยมันเกิดมาอีกแล้วไอ้สัตว์ชุดที่เนี่ย
เออ
What the heck Eagle Airstrike ไอ้เหี้ยบอม เหี้ย
โอ้ยพูดลงมาเมื่อกี้ ไปแบบ
ไอ้เหี้ย ไอ้บอมมึงเห็นไฟข้างหลังไหมเพื่อน มันมาแล้วว่ะ
เอ็น
เหี้ย อย่าโดนสะพายกูนะ
ไม่ได้นะ
แล้วกูจะรีไงเนี่ยไอ้เหี้ย
ว่ายังไงก็โดนว่ะ
ไอ้เหี้ย
เข้าจาก
รอเฮ้ยกูได้ไปโดนไฟเผาอ้าวกูหยิบได้วะไอ้เหี้ย
อะไร
เฮ้อแล้วข้างในมันก็ยังเป็นสีแดงอยู่ไอ้เหี้ย เฮ้ยมันแรงมาไม่โดนไฟไหม้หมดแล้วเอาเหี้ย เออตายซะ เออมึงว่าไฟมันอ่อนยังวะ
อย่าง
ฮ่า เฮ้ยไม่โดนเหรอไอ้เหี้ย สวย
เบื่อดาวนี้อะเอาจริง
เทียวไม้เหรอไอ้เหี้ยข้างหน้ามีแมลงมาว่ะไอ้เหี้ยเป็นกลุ่มเลย ไอ้สัตว์แล้วกูจะสับคันโยกไงอะ
แบบ
โอ้
กูบอกแล้วไงเลยมึงดูดิแมปตั้งกว้างอ่ะอยู่ตรงเรากี่ลูกอ่ะคิดเอาแล้วกันอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าลูก
กูโดน กูโดนอีกแล้ว เฮ้ย
ไม่เสร็จ
โอ้โหกูว่าเราไปเก็บของก่อนก็ได้มั้งไอ้เหี้ย
ไปแกเป็นไรเลิก
เดี๋ยวกูไปเก็บของมึงก่อนแล้วกันเนี่ยอย่ามา ไอ้เหี้ยตรงนี้มีประตูสองอันน่ะตรงกูเนี่ย
โอ้โหลิม
ไฟใช่ไหม
อืม
เออ ดาวที่มีแต่
ผิดเลย
ดาวไม่ดีแต่ไฟเหี้ยตรงกูนี่ไม่มีไฟเลยทำไมตรงนู้นกูเห็นเสาไฟตั้ง เกียร์มาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกมีหกอันไอ้เหี้ยกดเลย ขอ super credit ได้ไหมอ่ะ กูขาดสองอ่ะยี่สิบเองอ่ะกูจะได้วอลบอลใหม่แล้วอ่ะขอหน่อยเถอะ เฮ้ย super credit
นะ
yes ขอร้อยอัน ร้อยอันเปล่าโอ้โหสิบอันเอง โอเค ไม่น่ามีแล้วทำไมกูได้เสียง Charger วะโอเคกูคิดถูกไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูจำกัดแมลงในตัวเล็กได้ให้ก่อนแล้วกัน เหี้ยแม่งมาโคตรเยอะเลยสัตว์เอาไปซะไอ้เหี้ย ไอ้บอมเพื่อนระวังไอ้ไตนะเพื่อน โอเค กูโดนไฟไหม้รัวๆเลยไอ้เหี้ย เอาแม็กหมดโอ้โห
เอาเนื้ออยู่เรือเลย
โอ้ยแม็กน่ารำคาญว่ะ ปุ๊บหลบ โอ้ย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 อย่ายุ่งกับกู ชาร์จแล้วก็จิ้งแม่งไม่ตายหรอไอ้เหี้ยยิงไม่โดนหัวไอ้สัตว์ แม่งไฟไหม้แล้วกูก่ายจังหวะยากเกิน นี่ก็ Charger ให้ตายเฮ้อะ มามาอยากกินกูก็กิน เออ ทำไมไม่ตายวะงง โอเคไม่ตาย
มันมาแล้ว
ถ้าอะไรนี้มีของไม่หว่าโอ้ยมีรังแมลงนี่หว่าไอ้เหี้ย
อ่า
นี่แน่ เฮ้ย sample โหนี่มันปืนนี่หว่า
อ่าเออ เลกัน
อ้าวโหย กำจัดรูแมลงแป๊บ
เกมนี้ครับปืนที่โหดที่สุดคือปืนไฟฟ้าครับ
ปืนไฟฟ้าเหรอเอออันนี้จริง แม่งยิงได้เรื่อยๆ แล้วแรงด้วยประเด็นอะ
หมดกระสุนเหมือนกัน
เฮ้ย
ใส่กับอะไรก็ใส่ได้
reload เพิ่ม นี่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 สแปมเลยกู spam spam ลูกซองไอ้เหี้ย มีลูกซองนี้ก็เล่นมันดีเนี่ย
ไปรถซ้อมได้สนุกนะแต่แบบ
เออ
ก็จะแต่ก็จะแบบ
โอ้ย แม่ง Hunter น่ารำคาญว่ะเป็นตัวที่น่ารำคาญชิบหายเลย
มันตีติด slow ไง
เออ
ก็บอกอะถ้ามันมีวันหนึ่งอะทำชุดกัน
เดี๋ยว
slow มาเสร็จโอจริงเลย
อ๋ออ๋อเดี๋ยว patch หน้ามีนะแล้วไอ้ perk กัน slow ไอ้เหี้ย เวลาโดนสถานะ ถ้าจำไม่ผิดเห็นเขาจะทำมาอยู่
แล้วคนก็จะแย่งกันใส่เลยอะ
มันก็ใส่ได้ทุกคนนะไอ้เหี้ยมันให้ทุกคนอยู่แล้วอ่ะ
อ่า
ใช่มันแชร์อยู่แล้ว นี่สัตว์ตรงกูเนี่ยโคตรเดือดไอ้เหี้ยแมลงเยอะชิบหาย กูถึงว่าทำไมดาวเอ๊ะทำไมไปฆ่าพวกหุ่นยนต์ไม่ง่ายกว่าฆ่าแมลงไอ้เหี้ย
แต่ไม่มีใครเล่นหุ่นยนต์นะ เหงา
Reload เฮ้ย super credit ไอ้เหี้ย สวย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โหดกูจังวะ เอานี่ไปเวน ไม่เกี่ยวระเบิดไปอืมไอสัตว์ ไม่รู้ดิมันส่งใส่สภาพอากาศอ๋อว่าแล้วไอ้เหี้ยไอ้เสาไฟแม่งใหม่ละกูนึกว่า พี เอ็ม ระดับ เก้าจุดศูนย์ นี่เหี้ย
ไม่ใช่เพียงสองจุดห้า
อันนี้ พี เอ็ม ระดับ Ultra บอมไม่เชื่อกูเว้ยเป็นอีกแล้ววะเหี้ยเจ๋ง
ตรงนี้ลังเยอะว่ะไอสัตว์เจ็ดแม่ระเบิดไม่พอ
โอ้ยเหี้ยกูปาไม่ได้กะระยะวะ อะไรอะ
แต่ข้อดีของ ไฟนะครับ
super credit ไอ้เหี้ยโอ้โหเจ๋งละ เจ๋ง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  I have a super credit โอเค
หัวติดปัญหาอยู่ตรงลังเนี่ย
วิ่งวน โอเคไม่ไหวแล้วไททันโอเคไม่ไหวแล้ว ไปแล้วจ้า
เอาไฟไปกินไอ้พวกก็ เงี้ยวปุ่ม เอ้าแม่งไม่โดนว่ะโหย ยิงต้นขานั่น นี่แน่ โหลูกซองนี่มันเล่น auto มันสนุกเว้ยเฮ้ย นี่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 เรียบร้อย แต่ damage ไม่เบาไปหน่อย อะไร Brute Commander เฮ้ยโห sample โคตรเยอะ อืมอืม
มาแล้วเนี่ยระเบิดแล้ว
เชี่ยกูยิงรัว เฮ้ยเฮ้ยมันขวดไม่โดนไอ้เหี้ย เหี้ยแมลงเยอะไปไหนวะถามจริง อ้าวโหแม็กหมดหมึกหมดอีก อืม อืมกูยิงไอ้เหี้ย
ปล่อยไททันมา
นี่นี่ยิงเจอปืนกูทบไอ้เหี้ย เฮ้ยเจอรังละ ไอ้เหี้ยกูกดผิดเออนี่ดิวะ เออ Stalker ยังไม่ออกมาหรอมั้งแต่วันนี้ก็ เฮ้ยออกมาแล้วไอ้เหี้ย ตีมันโดนไฟไปดิ
ไม่มี skill เลย ใช้หมดละ
อืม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 
ใช้หมดละ ใช้ไก่ตรงรังเมื่อกี้หมดละ
ไปเลย หนีก่อนแล้วกัน หนีก่อนแล้วกันนะครับ
เชี่ย โอ้
แต่ได้อยู่
หนึ่งสอง สาม sample สี่ sample
ไอของนี่มึงเอามาไว้นี่ยัง
ห้า ห้า sample
ใช่ใช่เอามาใส่แล้ว
นี่แน่เรียบร้อยลัง Stalker ถูกปิด ขบวนเป็นยังบ้างอ่ะเหี้ยอะไรวะน่าเต็มเลยเหี้ยเดินไปขบวนเลย เดี๋ยวกูเก็บ sample ข้างล่างนี้ให้เลยเพื่อน
เก็บเลยเก็บเล
เหี้ยกูเก็บปืนมึงมาเฉยเลย
ย
นี่
อยู่ด้วย
อ้าวแม็กหมดเหี้ย Charger สองตัว
Surprise, motherfucker.
บ้าไปแล้ว ต้องกำจัดตัวนึงออก
สามตัวเออสี่ตัวเออ เออเออ
โอ้ยแม่งร้อง
เออเออ Charger สี่
กูชุบมึงก่อนแล้วกันเพื่อนเดี๋ยวกูชุบให้เดี๋ยวกูชุบให้ ไอ้เหี้ยระเบิด
ได้คุณ
ระเบิดรูแมลง
ตื้อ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  โอ้ย
โอ้ยมันเยอะมันเยอะเกิน
โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ย
เพิ่งเกิดมาเลย
no
เพิ่งเกิดเมื่อกี้ เกือบตายเลยแก
เหี้ยกูขอโทษ โอ้ย Charger โอ้ย Hunter โอ้ยเหี้ยโดนทับ โอ้ เออ ติด slow น่ารำคาญว่ะโอ้ย ว้า Charger อืมอืม
ก็ถึง
นี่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 เหี้ยอะไรวะ กูยิงไปเรื่อยกู
เจอ Charger
นี่แน่ เดี๋ยว Charger ตัวหนึ่ง ชาร์จเอ้าแม่งไม่หันหัวมา ชาร์จ
เอ่อ
ตีเต็มหัว
มาละ
เอ่อซอยไฟแดง เอ่อ
อ่าแม่ง Charger อีกตัวไอ้เหี้ย ฮึบลบ เอาโอ้ย Hunter อีกแล้ว ฮู้ โคตรเยอะ ไม่ยังมันอยู่ไหนวะหลังศพเหรอ ตีสัตว์ เฮ้ยมันไม่ลงมาวะถามจริง เฮ้ย เก็บไว้นี่ก็ได้ จะได้ save โอเค อะไร สามแปดศูนย์เหรอ อืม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 โอ้โหยิงไงก็โดนไอ้เหี้ยปืนที่นี่เจ๋งจริง ตีสองตัว ไอ้บอมเหล่าเสาไฟแล้วเข้าหลังมึง
อ่าเออต้องหมุนเสาออกมาเออ เว้นหมุนเสาเออเออ แล้วเสาหมุนตรงไหนตรงนี้
ฮะ
หมุนเสาหมุนเสา
หมุนเสาใช่ปะ ทางไหน
ใช่ใช่ ทางซ้าย
ทางซ้ายเดี๋ยว
ใช่
เสานี้ไม่มีวาล์วหมุนไอเสานึงเปล่าเสาบนนั่นน่ะเสาเสาตรงนั้นแน่เลย
เสา เสา
ไอ
เสาตรงเพชรปะ
เออเออเสาที่มีเสาจานดาวเทียมอ่ะ
อ๋อ
ทางตัวเออ่ะเออ
ดูไว้แล้วกันเดี๋ยวหมุนให้
เหี้ย hunter น่ารำคาญชิบหาย
ไม่ได้เห็นไฟแล้วแบง ไอ้ด้า
<laughs> ไม่เป็นไรเพื่อนมีวิธีดีวิธีที่ให้เดินมาเลยเว้ย
เดินบนน้ำได้ปะมันจะติดไฟปะเจ็บแล้ว
ไม่รู้ดิไม่น่าติดหรอกมั้งไอ้เหี้ยถ้าน้ำติดก็ไม่รู้ไงละ
เอาดิระหว่างปืนมึงที่ใช้เวลาชาร์จกับปืนที่กูกระสุน
น้ำที่เป็นน้ำมันเนี่ย
<laughs>
ที่ออกเลยอ่ะมึงจะเลือกกันจะใครจะตายก่อนกัน
ไม่เป็นไรเพื่อน
มึงเห็นเลเซอร์สีเขียวปะไอ้เหี้ย
ใช่ไหม เดินตอนนี้แหละ
ไอ้เหี้ยลงน้ำแม่งกูกลัวน้ำลึกไอ้สัตว์ลงทางนี้ก็ได้เฮ้ย sample นี่หว่า โอ้ไอ้เหี้ยเจ็บเลย
เราต้องลงแบบ
เฮ้ออะไรโอ้โหเหรียญสามพันเลยเหี้ยมาเลยกูอยากได้เหรียญพอดี วอลบอลเมดัล
ตอนเออมาเลย
เหี้ยกูเห็นบายไททันตรงไกลๆเลยเหี้ย
ใช่
กูส่งความซุยเลยระยะไกลไปเพื่อนที่ไหน
โดนนะแต่มันไม่ตายนะครับแต่
เหี้ยแม่งมองยากมากเลยมันมีควันเหลืองอะไรก็ไม่รู้อะ เฮ้ยมันไม่ตายเหี้ยบายไททันอะ
วัดตัวไงบอกแล้ว
มึงไอ้เหี้ยมันตามมากูตามมากูจริงนะเนี่ย เหี้ยกูต้องฆ่าแม่งก่อนละ เออโอเคมันไม่ตายจริงไอ้เหี้ย ห้าร้อยกิโลกรัมอยู่ไหนวะ เหี้ยเอาไปแดกไอ้สัส จะโดนป่าวะเหี้ยเอ้าไม่โดน เหี้ยแม่งลีลาเดิน เออ เหี้ย วิ่ง
วิ่งไปตูน
วิ่งแบบพี่ วิ่งเร็ว
นี่แหละ ตัวใหญ่ใหญ่
เออ เหี้ยยิงเข้าปากมันก็ไม่ยอมตายทีกดแอคแท็กเลย เฮ้ย sample โอ้โหเจออีกแล้วนี่
เลย
<coughs> สีเขียว แถวนี้น่าจะมีอีกดี
ใช่มันน่าจะมีแบบ
เทสลาทาวเวอร์
ออกหอคอยทาวเวอร์
โดนจีเฮีย เงี้ยปุ้ม นี่แหละปาไปเลย แล้วก็ ปุ้มเรียบร้อย เฮียแม่งมาโคตรเยอะเลยเฮีย
เป็นล้านเลยนะพี่สามล้าน
ที่นี่ไม่ขายข้าวแกงเว้ยเฮียออกไป พวกกูไม่ได้ขายข้าวแกง เฮียกูติดคูดาวหมดเลยเฮียของอ่ะ
ไม่ต่างกัน
มันดูไอ้เฮียไอ้ Charger นั่นดิเฮีย
กองกันไปกอง
กรอบแม่งแตกกันหมดแล้ว กูต้องฆ่า Charger ก่อนเฮีย Charger ไม่โง่ไอ้เฮียไม่ยอมเดิน นี่แน่
Surprise.
เฮ้ยเอ้า Stalker หลังมาเฮีย
มันขึ้นมาแล้ว
ไหนดูดิมาไหม
พวกแมลงมันฉลาดมันมีแมลงหัวเต๋อยู่เมื่อกี้
<laughs>
แมลงหัวเต๋เนี่ยคอยบงการ
มาละ
ศพที่เราศพที่เราตายไปโดนแมลงหัวเต๋เอาไปกินแล้ว
นี่
มา
เออ เฮียปลาระเบิดลงแม่งเลย
มันเลยฉลาด
อืมไอสัตว์
ว่าเรามากันตรงนี้ดีกว่า
เออความคิดดี อืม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  อืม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 เอ้าหมดกระสุนแล้ว reload อืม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  กูว่าต้องปูผมด้วยระเบิดไฟแล้วเพื่อน Napalm Strike นี่แน่ วู้เอา what the hell เฮียมาได้ไงวะเนี่ย เฮ้ยกูกลัวกูกลัวโดนเฮียยายิงไว้สัตว์เลย
อยาก
ไป let's go
ไปแล้วเพชรไปกัน
เฮียของฝากไอสัตว์เอาไปเลยเฮีย
ตื้อตื้อตื้อ ตื้อ ได้สีเขียว สีเขียว
เราได้สีเขียวเหมือนกัน
อาจารย์ไก่ยะ ด้อมของคุณ
เฮียตานี้ก็เก็บมาเยอะอยู่นะจริงอะ
มัน
เฮียแต่มัน
ไม่ไม่เยอะไม่เยอะเท่ากับตาที่แล้วเพชร
มันเป็นมันเป็น มันเป็นดาวหัวมันเป็นดาวหัวขวดไอ้เฮียมันจะไฟสัตว์แม่ง
ตาที่เราตายแล้ว
เดินยากชิบหายเลยเฮียดาวเฮียนี่เนี่ย
เดี๋ยวไปดันน้ำแข็ง
เฮียพวกกู
เดี๋ยวไปดันน้ำแข็งก็ไม่บอกเดี๋ยวตามไป
กูไม่ตายสักรอบเลยเย่
เจอเย่
อายุขึ้นเหรอ
ฮะ
อายุขึ้นเหรอไม่ตายสักรอบอายุขึ้น
เฮียในที่สุดซื้อวอลบอลใหม่ได้แล้วอ่าได้เวลาปลดล็อกไอ้เฮีย ซื้อเลย
กู กูไม่ยอมตายไงล่ะ
ใช่
ดีแล้วเนี่ยกินข้าวแบบ
เก่งมาก
ขอเก็บมัน